ไม่เคยมีทีมใด สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนฟุตบอลเท่าลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับ ได้แชมป์ยุโรปก่อนครับได้แชมป์ยุโรปเหนือยุโรปก็คือซุปเปอร์คัพก่อนได้แชมป์โลกก่อนได้แชมป์ประเทศมันเป็นไปได้ยังไง
มันเป็นไปได้ยังไง
ความสำเร็จของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ทุกคนรอคอยมานานนะครับ
When you walk through a storm.
มันเป็นความสำเร็จที่ยากที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขในสนามอย่างเดียวมันไม่อยู่ในเงื่อนไขของแท็กติกไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของผู้เล่นมันอยู่ในเงื่อนไขของโรคซึ่งมันเป็นกันทั้งโลกโรคที่ระบาดไปทั่วโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาเป็นร้อยปี แล้วก็ทำให้การรอคอยของลิเวอร์พูล 30 ปีเนี่ยคือเป็นแชมป์ที่เร็วที่สุดนะฮะในจำนวนนัดก็คือ 31 แต่เป็นแชมป์ที่ช้าที่สุดในจำนวนวันที่แข่งขันไม่เคยมีฟุตบอลลีกแข่งขันเกิน 400 วันปีนี้เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลแล้วก็จำนวนวันที่รอก็นับกันเรียบร้อยจาก 1 พฤษภาที่ได้แชมป์เมื่อปี 90 11,016 วันซึ่งอาจารย์เสรีรุ่งสว่างว่าเราอยู่ได้ 20,000 วันใช่ไหมถ้ารออีก 30 ปีนี่ตายก่อน <laughs> ไม่รู้จะพูดคำไหนมันเหมือนว่า ถึงอีกจุดหนึ่งที่แฟนลิเวอร์พูลเนี่ยรอคอยพอครั้งนี้พอเห็นภาพพอรู้สึกว่ามันเป็นแชมป์เนี่ยมันทำตัวไม่ถูกจริงตี 4กว่าเกือบตี 5ก็ตั้งใจว่าจะนอนซะหน่อยเช้าค่อยโพสต์ Facebook แล้วกันก็ไปนอนอยู่หลับอีกทีนึงก็ตี 2อีกวันนึงนะครับ <laughs> มันไม่หลับแล้วก็ตัดสินใจโพสต์ว่านี่คือแชมป์ที่รอคอยมาเพราะว่า30 ปีเนี่ยมันเกิดหลายสิ่งหลายอย่างกับตัวคุณนะผมเชื่อว่าทุกคนอกหักไม่มีใครรอใครอีก30 ปีมาอีกทีนี่งอมมาเลยครับไม่มีใครหรอกเคยรออะไรถึง 30 ปีนะผมเชื่ออย่างนั้น คือตอนที่จะเป็นแชมป์บูเลยยังแบบไม่ได้ปวดท้องนะฮะแต่ขนลุกตอนที่ขึ้นไปเราก็คิดเฮ้ยฮ่าเว้ยโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่แบบเราต้องจดจำตอนนั้นนั่งแล้วนะครับ <laughs> เรามานั่งก็นั่งดูอยู่แล้วมันก็ น้ำตามันไหลมาเองตอนที่เยินคอประกอดกับเคนนี่เดลกลิชใครจะไปคิดครับว่าโอ้โหมันถึงขั้นนี้แล้วแบบว่า2คนนี้ได้เจอกันเดลกลิชเนี่ย30 ปีก่อนเป็นคนที่พาลิเวอร์พูลได้แชมป์นะครับแล้วมันสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวเขาเนี่ยเป็นคนซื้อจอร์แดนเฮนเดอร์สันมาจากนั้นก็แต่ละคนก็ขึ้นมาก็เริ่มขำเพราะแต่ละคนก็เริ่มมีมุกมีอะไรนู่นนั่นนี่นะฮะสุดท้ายเนี่ยเฮนเดอร์สันเห็นมันเดินลากขาขึ้นมาแล้วเห็นใจ <laughs> เฮียชูครับฉายาแกนะบุญชูนะแล้วตอนที่เดินลากขาขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยแบบว่าโอ้โหเฮ้ยมันเอาไม่อยู่ละนะมันก็ ไหลไหลไหลพอมันชูไอ้นี่ก็วิ่งเข้าไปเอาถ้วยนี้มาชูด้วยว่าร้องไห้น่าจะ5 นาที <laughs> ตอนนี้มันขำแล้วฮะแต่ว่านึกถึงแล้วมันแบบมันไม่ได้ดีใจแล้วนะมันเป็นการปลดปล่อย การป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลในปีหน้าหนักครับถ้าฟุตบอลยังต้องเตะกันแบบนี้เนื่องจากคุณภาพผู้เล่นเชิงลึกเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และอีกทีมหนึ่งที่ขึ้นมาอย่างน่ากลัวก็คือเชลซีคือคุณลักษณะของการเป็นแชมป์ในแต่ละปีเนี่ยทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันเยอร์เกน คล็อปแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าลิเวอร์พูลยังคงน่ากลัวอยู่แต่การที่ไม่สามารถที่จะเติมใครเข้ามาได้ในเรื่องของสภาพการเงินอย่าลืมนะครับว่ามหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันกั้นระหว่างอเมริกากับอังกฤษเนี่ยแต่ตอนนี้ทั้งสองฝากฝั่งของแปซิฟิกที่ไกลขนาดนั้นมีปัญหาทั้งคู่มีปัญหาทั้งในเรื่องของโควิดนี่แหละแล้วมันทำลายทุกอย่างถ้าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่จะลงทุนกับลิเวอร์พูลแล้วไม่ลงทุนที่บอสตันเนี่ยมันก็ไม่ได้ที่เรดซ็อกหรือคุณลงที่เรดซ็อกคุณก็โดนทางนี้แน่นอนคุณโดนทางนี้ด่าเช่นเดียวกันครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าหายล็อกดาวน์กลับมาแมนยูเล่น5นัด5นัดคูณ200ครับหายไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ 4-5 เดือนหายไปวันละล้านอ่ะโอ้ผมว่าใครมาเป็นเอ็ดวูดเบิร์ดก็ปวดหัวตอนนี้มันอยู่ที่ว่าสายป่านใครเนี่ยจะแน่นหนากว่ากันพูดถึงระบบการเงินของลิเวอร์พูลเนี่ยดีกว่าทีมอื่นคือระบบบริหารนะครับแต่ระบบความคล่องตัวเนี่ยมันอยู่ที่แมนยูแต่แมนซิตี้เองมีทุกอย่างขณะเดียวกันเชลซีถ้าลองนึกดูสมมติถ้าเตะทีๆเนี่ยพูลิซิชชีรูติมอร์แวนเนอร์คารามาซันโอดอยซีเย็กนี่5แล้วนะครับเมสันเมาส์เพราะว่าเชลซีดูเหมือนกับเล่น 3-4-3 เนี่ยเมาส์จะสามารถขยับขึ้นไปตรงนี้มีอยู่สามารถเปลี่ยนได้แล้วกฎของพรีเมียร์ลีกในปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนได้5คนอันนี้แหละที่ทำให้แมนซิตี้ได้เปรียบเพราะ5คนเนี่ยแมนซิตี้ส่งลงไปมันเท่ากันหลายๆทีมส่งลงไปมันไม่เท่ากันผมยกตัวอย่างเลยเรื่องลิเวอร์พูลเลย5ตัวนี่ลงไปไม่เท่ากันแน่2แมนยูเห็นชัดเลยครับว่าตอนนี้อยากได้บรูโน่แฟร์นันด์ลงไปพร้อมถังออกซิเจนเพราะบรูโน่แบกจริงๆเห็นใจบรูโน่แต่นี่คือการซื้อที่ถูกต้องเหมือนที่ลิเวอร์พูลซื้อเฟอร์จิลฟานไดเลยมันแบบเดียวกันเลยนะฮะผมมองว่าการป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลปีหน้ายากครับยากมากคิดซะว่าปีนี้ได้แล้ว คือ อย่างแรกเลยนะครับอย่าเพิ่งด่าผมนะครับฟังให้จบก่อนผมเนี่ยไม่ชอบเรื่องรถแห่ถ้าของสิ่งนั้นยังไม่เป็นของเราคือแห่ก่อนมันมาจากคำว่าต่อยก่อนได้เปรียบแห่ก่อนได้เปรียบบ้าแล้วไม่ได้เพราะแห่แล้วเนี่ยดีนะครับมันต้องได้แชมป์ก่อนนี่คือสิ่งที่ทำได้ถูกต้องแต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่ารถแห่ในตำนานน่ะก็โอเคแหละก็ในตำนานแหละแต่ว่าผมคิดว่ามันควรได้แชมป์ก่อนไหมมันเหมือนกับว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันกลัวจะไม่ได้อะคือคุณไม่ผิดนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จนชินจนกลัวไปแล้ว <laughs> นะในความกลัวแล้วทีนี้พอเห็นรถแห่ครับพอออกมาแต่ละที่เนี่ยเฮ้ย โอ้โหแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยมีตังขนาดนี้มีใจขนาดนี้คือใครจะไปคิดว่าทำรถแบบ รถพ่วงใหญ่ๆรถแบบโอ้โหมันสารพัดแล้วมันรอบเมืองเลยนะมันเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับมีรุ่นพี่คนหนึ่งถามว่าเฮ้ยที่อังกฤษเนี่ยมันมีไหมแบบนี้บอกที่อังกฤษมันไม่มีนะพี่ไม่มี มันไม่มีใครมาทำแบบนี้หรอกคือมันก็พร้อมที่จะให้สโมสรทำรถออกมาแล้วก็แห่แต่ประเทศไทยเนี่ยโคตรคลาสสิกเลยนะโคตรคลาสสิกเลยที่แห่เองนะครับเรื่องพวกนี้ถ้าไม่มี passion เนี่ยนำไม่ได้แล้วไม่น่าเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลจะไม่หมด passion นะฮะ30 ปีบางคนอยู่กันไม่กี่ปีหมด passion ไปแล้ว30 ปีเนี่ยไม่หมดรอได้อันนี้มันก็ประหลาดก็เหมือนกับย้อนกลับไปพูดทีแรกว่ามันรออยู่ได้ยังไง30 ปีถามผมเองผมก็ตอบไม่ได้ การไม่ได้แชมป์มายาวนานแบบนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ได้ปิดฉากไปปิดไปพร้อมกับคำว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้วยเนี่ยมันเลือกทีมนะครับแต่คราวนี้ทีมเนี่ยมันเลือกถ้วยได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยจ้องจะเลือกถ้วยพรีเมียร์ลีกมานานแล้วถ้วยพรีเมียร์ลีกบอกกูไม่เอาไม่เอามึงเอาคนอื่นเอากระทั่งแมนซิตี้คิดดูที่ไม่มีตำนานใดๆมาก่อนหน้านี้ยาวนานมากจนกลับมาได้เลือกแบล็กเบิร์นดูดิถ้วยพรีเมียร์ลีกเนี่ยโผล่มาเปี้ยงเลือกเลสเตอร์ที่ไม่เคยได้แชมป์ลีกสูงสุดมาไม่เคยมีทีมใดสร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลเท่าลิเวอร์พูลอีกแล้วนะครับได้แชมป์ยุโรปก่อนครับได้แชมป์ยุโรปเหนือยุโรปก็คือซุปเปอร์คัพก่อนได้แชมป์โลกก่อนได้แชมป์ประเทศมันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วครับในปี 2019 ถึง 20